สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เก้าสี่เก้าสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก แปดศูนย์ แปดศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย พิเศษสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า